ฮาย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคน หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมพาทุกคนมาดูนี่ คิฮะ 183 ด้านหลังผมนะ แต่มันจะมีขบวนนี้ทุกคน ซึ่งเป็นขบวนที่ระดับ First Class ทุกคน ที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นขบวนของฮามานาสุนะครับ นี่ทุกคน เป็นการที่เขาเรียกว่าอะไร รีโนเวทใหม่นะทุกคน ตกแต่งคือแบบหรูหรามากๆ อันนี้คือด้านในนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้นะครับ Royal Blossom นะครับ แปลว่าดอกไม้บาน นี่นี่นี่ ด้านในทุกคนเห็นปะ
มันอาจจะสะท้อนแสง
มันจะสะท้อนแสงนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า
แต่ว่าเราตามที่เราเห็นนะ
มันหรูมากทุกคน
กว้างมากๆครับผม คือดูฝ้าเพดาน สุดยอดมาก คือจะตกแต่งด้วยไม้ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้
นี่ เดี๋ยวทุกคน ขออนุญาตนะครับ นี่ ดูด้านในนะ จะเป็นการตกแต่งด้วยไม้ทุกคน
น่าจะไม้
พวกเก้าอี้ แล้วก็สามารถพับได้ด้วยนะนี่ พับได้นะครับ แล้วก็บริเวณฝ้า
ดูหลอดไฟ
ติดแอร์ หลอดไฟนะครับ คือด้านในนี่คือหรูมากนะ ก็เป็นฝีมือของคนไทยนะครับ ที่ชุบชีวิตขบวนนี้ขึ้นมานะครับ ทำให้มันแบบเป็นชั้นแบบระดับ First Class เลยทุกคน นี่มีโต๊ะแบบเป็นบาร์ด้วยนะเนี่ย ด้านในนะ นี่
คือตามที่ไปดูข้อมูลมา มันจะมี เขาจะสองชั้นไหม มันมีสองราคานะ คือราคาระดับแบบส่วนตัวมันจะแพงหน่อยนะครับผม แต่ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะ
เออ ประมาณ 1,000 กว่าบาท
ดูทางขึ้น
สุดยอดมาก
มันจะพับได้ เห็นตอนนั้นมันจะพับได้
โอ้โห
พับได้หรือเปล่า
อันนี้คือเอาจริงๆนะทุกคน เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเห็นจริงๆนะ
ดูใกล้ๆ
ของขบวนฮามานาสุนะครับ ที่มอบให้กับประเทศไทย อันนี้คือขึ้นไปปุ๊บแล้วก็สามารถเก็บพับขึ้น
ใช่
โอ้โห สุดยอด นี่ไง บริษัทจัดทำโดยบริษัทเอเชียเอนจิเนียริ่งแอนด์เซอร์วิสไทยแลนด์จำกัด นี่ไง เป็นบริษัทจัดทำหรือว่าบริษัทที่ชุบชีวิต ปรับปรุงนะครับ คือหรูมากนะทุกคน มันไม่เหมือนว่าเฮ้ยเราดูข้างนอกแล้วมันดูเป็นเฮ้ยเป็นสีแดง แต่ว่าด้านในนี่คือแบบอลังการมากอะ นี่
คือทรงมันเป็นทรงคลาสสิกนะครับผม แต่ว่าข้างในมันก็คลาสสิกกว่าอีกทุกคน มันเป็นไม้ที่เขามาทำ
ขอทราบขบวนรถพิเศษสินค้าเลขที่ 986 เข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 10
โอ้โห
โปรดทราบ
อลังการมากทุกคน
รถพิเศษสินค้าที่ 986 เข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 10 ขอบคุณค่ะ
สำหรับรถไฟฮามานาสุนะครับ ก็นำมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็มี 10 คันนะครับ โดยขบวน Royal Blossom เนี่ยหนึ่งขบวนก็จะประกอบไปด้วย 1 คันนะครับ ดัดแปลงเป็นห้องโดยสารแบบกลุ่มส่วนตัวนะครับ ก็จะจำนวน 4 ห้องนะครับ แต่ละห้องสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ 4-6 คนนะครับ สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้กว่า 180 องศานะครับ ประตูมีเซ็นเซอร์ มีทางเดินที่กว้างขวางและสะดวกสบายนะครับ รองรับรถวีลแชร์นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีลิฟต์ขนาดใหญ่จำนวน 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการอีกด้วยนะครับ คือทำมาแบบจัดเต็มจริงๆ ทุกคนนะครับ จำนวน 3 คันนะครับ ก็ปรับให้เป็นห้องโดยสารแบบรวมนะครับ มีทั้งหมด 48 ที่นั่งนะครับ ก็เป็นโต๊ะเล็กๆ หันหน้าเข้ากันนะครับ ที่ผมถ่ายพี่ๆ ทุกคนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นแบบหรูหรานะ โอ้โห คือมันย้อนแสงนะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะ
หน้าบันไดที่เขาพับไว้เป็น
โอ้โห อันนี้คือของจริงของแท้นะครับ นี่นะครับ ประเทศไทยนะครับ ได้รับ
ไม่ใช่ว่าแบบเอามือขึ้นนะ มันเป็นระบบเลย ระบบไฮดรอลิก
จะเป็นระบบไฮดรอลิก นี่ทุกคน ไฮดรอลิกนะ เปิดระบบปุ๊บ ตัวเหยียบหรือว่าบันไดพับจะออกมานะครับ จะพับออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร ได้มา ญี่ปุ่นบริจาคให้ใช่ไหมอาจารย์ศูนย์
ใช่ อันนี้คันนี้ขบวนนี้ก็คือญี่ปุ่นบริจาคให้เหมือนกันนะครับผม คือเขาจ่ายแค่ค่าขนส่งแค่นั้นนะครับผม
ก็คือเป็นความสัมพันธ์อันดีงามประเทศไทยกับญี่ปุ่นเนาะ ที่เขาแบบมีด้วยกันมาเนิ่นนานนั่นแหละ
ก็คือที่เขาว่ามิตรแท้นั่นแหละนะครับผม มิตรแท้นะ ก็ขบวนนี้ก็รวมทั้งแบบอินเดียอยากได้อะ แต่ญี่ปุ่นไม่ขาย
เขาไม่ขายให้นะครับ เขาให้น้ำใจกันดีกว่าเงินนะครับ นี่ทุกคนดู ผมชอบแบบเส้นแถบสีทองเนี่ยนะ มันดูหรูมากนะทุกคน เห็นปะ ดูแสงสะท้อนแบบเป็นเงามาก แล้วก็จุดตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย Royal Blossom นะทุกคน ว้าว อันนั้นคนญี่ปุ่นนะ <laughs> น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะทุกคน มาเดินถ่ายรถไฟบ้านเขานะครับ ว้าว คือมันสุดยอดมาก มันหรูหราจริงๆ ทุกคน แต่ใดๆ คือก็ต้องยอมรับฝีมือช่างไทยนะครับ ที่เขามีความสามารถมากๆ ในการปรับปรุงแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมา ดู ตรงนี้นี่คือ
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเลขที่ 207
น่าจะระดับ VIP ทุกคน เห็นปะ
ปลายทางนครสวรรค์ เที่ยวกำหนดเวลา 14 นาฬิกา 10 นาที มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อย
VIP train แล้วก็ OTOP train
นะครับ สำหรับด้านในเนี่ยก็จะมีส่วนที่ดัดแปลงเป็นรถเสบียงนะครับ สำหรับใช้บริการ ให้บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ที่ผู้โดยสารสามารถเลือกใช้บริการหรือซื้อกลับไปรับประทานที่นั่งได้นะครับ ภายในก็จะมีเคาน์เตอร์และที่นั่งรับประทานอาหาร พร้อมนั่งชมวิวทิวทัศน์ตามกระจกขนาดใหญ่นะครับ ได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็สามารถรองรับผู้ใช้บริการครั้งละประมาณ 10 ถึง 15 ถึง 20 คนนะครับ สำหรับโซนนี้นะทุกคน ไป
โซนนี้จะค่าใช้จ่ายน่าจะสูงมากๆ เลยนะครับผม
น่าจะแพงมากนะโซนนี้
ต้น โทได้ยินว่าหมื่นกว่ามั้ง
คือระดับแบบเฟิร์สคลาสแบบระดับ
ใส่เครื่องบินก็น่าจะนั่นแหละ
แพงมากทุกคนดู มีประตูเซ็นเซอร์ด้วยนะข้างในอะ เห็นปะ
นี่มันจะมีอีก ตัวนั้น <coughs> ตอนที่ข้อยมาครั้งแรกบ่ได้เห็นแต่ขบวนนะ กับขบวนที่มาพร้อมๆ กันแหละ
อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวลากเนาะ
ตัวลาก
รถไฟตัวลาก ทุกคน มันหรูหรามาก โอ้โห
เราจะเดินไปดูนั้นอีกไหม เพราะว่ามันยังมีอีกนะ
ไหน ไป ไป ไป
เหมือนกันเลย
ไป เดินไปดูแล้ว ไหนๆ ก็กระเทินมาแล้วก็ต้องย่างไปเบิ่งนะครับ คือเอาจริงๆ ทุกคน ถ้าใครได้ขึ้นไปนั่งรถขบวนนี้ก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไง แล้วก็ประทับใจกันยังไงนะครับ ขนาดผมเห็นยังไม่ได้นั่งเลยนะ ยังตื่นเต้นมากๆ เลยอ่ะ มัน
อยากจะนั่งอยู่นะ
อยากจะนั่ง คือแบบมันคือมันเป็นเหมือน เอาจริงนะ ขนาดว่านั่งเครื่องบินน่ะ ไม่ได้แบบนั่งเฟิร์สคลาสนะทุกคน เครื่องบินธรรมดานะ แต่มัน อันนี้ก็ยังดูหรูหรากว่า
อันนี้หรูกว่า
หรูกว่าอีก
เครื่องบินธรรมดา
เออ เครื่องบินธรรมดาที่ที่นั่งเครื่องบิน
แล้วก็ด้านในที่เขาตกแต่งอะหรูหรากว่ามาก
จริงๆ ถ้ามันไม่ย้อนแสงแล้วอยากจะให้พี่ๆ ทุกคนดูนะตรงเนี้ย อันนี้คือด้านในนะทุกคน ทุกคนดูดิ คือมันสะท้อนแสงนะ เห็นปะ ดูด้านใน หรูมาก เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะแบบ เป็นเก้าอี้แบบพับได้ทุกคน เห็นปะ พับได้ พับได้ คือมันสะท้อนแสงอะ มันมองไม่เห็นนะครับ
มีที่กดน้ำด้วย ไม่รู้ว่ากดน้ำอะไรนะ
ไม่ใช่ เป็นเครื่องบดกาแฟ
เหรอ
เออ เนี่ย เครื่องบดกาแฟ ใช่ ใช่
คาเฟ่ด้วยเหรอ
เป็นคาเฟ่ นี่ นี่ทุกคน
คาเฟ่ด้วยทุกคน
เป็นโซนที่แบบบาร์บริการอาหารนะ แต่ว่าหรูมากนะ เขาทำ โอ้ สุดยอดจริงอะ ยอมรับเลย
มีตู้เย็นด้วยทุกคน
มี
สุดยอดว่ะ โอ้ มุมนี้งามครับ โอ้ เป็นคือห้องด้วยว่ะ เป็นคือห้องนอนด้วยว่ะ
ตรงนี้คืออย่างจ๊าบอะทุกคนเนี่ย
มันย้อนแสงอะ ไม่เห็น พี่ซีไม่เห็นหรอก แต่ว่าเราเห็นในกับตานี่คือเหมือนมันหรูมาก
เดี๋ยวให้ดู
เหมือนอยู่ในบ้านนะ
ให้ดูประมาณนี้นะครับ มันเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับ หรูมากนะครับ ว้าว อันนี้คือประตูนะ จารย์ศูนย์
เหมือนเดินเข้าไปในบ้านนะทุกคน บ้านคนรวยนะ
เออ จารย์ศูนย์บอกว่าเหมือนเข้าไปในบ้านคนรวยเลยอะ นี่ ดูด้านในนะทุกคน ดูนะ วัสดุที่ใช้ก็น่าจะเป็นวัสดุที่เรียบง่าย ดูดี ดูแพงนะครับ โอเค จารย์ศูนย์ เราไม่เดินไปแล้ว พอละ ไปเกะกะพี่เขาทำงาน ไป ก็ โอ้ อลังการมาก อลังการมากเลยนะ โอ้ นี่ไง เราเพิ่งเห็นว่าเบรกของรถไฟเป็นแบบนี้เนาะ เห็นปะ
ลักษณะมันก็เหมือนเบรกนั่นแหละ
นี่เบรก ผ้าเบรกนะ
แต่มันก็น่าจะแบบทนทานกว่า
โอ้
เพราะมันรับน้ำหนักหลายตันนะเวลาเบรก
โอ้ ทุกคน นี่เป็นครั้งแรกจริงๆ นะ ที่ได้มาเห็นขบวนรถไฟฮามานาสุนะครับ ที่ผ่านการปรับปรุง
ฝีมือช่างไทยธรรมดาที่ไหนล่ะทุกคน
<coughs>
ก็ไม่ได้อวยนะ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับผม
อ่ะ เพิ่นเซาว่าแล้วก็เซานำกันนะบัดนี้
ก็ให้หายใจเนี่ย
<laughs> ทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ พาทุกคนมาดู ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังไม่เห็นขบวนจริงๆ นะ แล้วก็เพราะว่าขบวนนี้เนี่ยมันจองยากมากทุกคน
เฉพาะ ต้องเฉพาะมาก
มันเป็นเฉพาะที่แบบท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็คือจองกันทีหนึ่งอะเป็นเดือนอะ ประมาณนั้นเลย
ใช่
นะครับ มันจองยากทุกคน
ปีหนึ่งน่าจะไม่เยอะหรอกนะครับผม ถ้าเป็น
ดูด้านใน
บางขบวน แต่ถ้าเป็นรถที่ว่าหัวรถจักรไอน้ำอะ ปีหนึ่งมัน
วิ่งไม่กี่ครั้งอะ ตามวันสำคัญ
เขาจะวิ่งตามวันสำคัญ วันนักขัตฤกษ์อะไรประมาณนั้นนะครับผม
หรูมากนะ ขนาดเดินยังได้กลิ่นความหรูเลยอะนะครับ ว้าว สุดยอด ดู
อันที่จริงสถานที่แห่งนี้มัน 100 ปีนะ แต่ที่เรามายืนนี่ หัวลำโพงนี่ 100 ปีแล้ว สถานีแรก
ว้าว อ่ะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆ ทุกท่านไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวอยากถามพี่ๆ FC ว่าทำไมเขาต้องเรียกว่าหัวลำโพงด้วย ที่นี่อะ
เขาขายลำโพงเยอะหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า เอา นะครับ อันนี้ฝากเป็นเกร็ดความรู้ให้พวกผมด้วยนะครับผม ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกผมว่าทำไมที่นี่เขาถึงเรียกว่าหัวลำโพงนะครับผม ซึ่งชื่อจริงๆ อ่ะคือกรุงเทพ สถานีกรุงเทพเนาะ ใช่
โอเคทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย